สวัสดีครับ วันนี้นะฮะเชฟชาติจะพามาชมข้าวขาหมูโอวัลตินนะครับนี่นะฮะ ชัดไหมครับท่านผู้ชมนี่นะฮะ มันไม่เต็มจอเนาะ เข้ามายังครับเข้ามายังครับ ให้ชมนิดนึงนะครับจะสับข้าวขาหมูให้ชม โอเค นี่นะฮะข้าวขาหมูโอวัลตินนะฮะ นี่สับให้ชม สักหนึ่งจานนะครับ สูตรนะฮะทำให้ชมนะฮะสำหรับข้าวขาหมูโอวัลตินนะฮะ ทำให้ชมไปแล้วนะครับ นี่ชาตินำมาชมนำมาให้ชมหนึ่งขานะครับ ตุ๋นอยู่ที่ประมาณ3 ชั่วโมงนะครับตุ๋น3 ชั่วโมงเลยนะฮะ เดี๋ยวจะ สับให้ชมนี่นะครับสักหนึ่งจาน เปื่อยดีมากครับ นี่นะครับ เปื่อยอย่างนี้นะครับ หอมมากสูตรนี้สูตรทำให้ชมแล้วนะครับสูตร กลับไปชมได้นะครับ วันนี้มารีวิวนะฮะข้าวขาหมูโอวัลตินสูตรเชฟชวนชิมนะฮะ เนื้อหนังขากีตามชอบนะครับ มาทักทายกันวันเสาร์นะท่านผู้ชมปกติจะลงคลิปให้ชมนะฮะแต่ว่า วันเสาร์เชฟชาติจะเป็นการไลฟ์สดนะฮะ มี FC ทำขายด้วยนะครับสูตรของเชฟชาตินะครับ ก็ตามสะดวกเลยนะครับนำสูตรไปพัฒนาได้นะครับ สูตรทำได้ขายได้นะครับทำได้จริงนะฮะ วันนี้อาจจะมาทักทายไม่นานนะท่านผู้ชมนะจะมา รีวิวข้าวขาหมูโอวัลตินให้ชมกันนะครับ นี่นะฮะ ผักดองนะครับผักดองนี้ต้องตุ๋นนิดนึงนะฮะตุ๋นกับน้ำข้าวขาหมูเรานี่นะครับ ให้มีความนัวขึ้นมานะครับ นำไปล้างให้สะอาดแล้วมาต้มกับน้ำเกลือนิดนึงนะครับ ต้มกับน้ำเกลือนิดนึง เพื่อลดความเค็มความเปรี้ยวนะครับ ลงไปเลย เดี๋ยววันนี้ก็จะลงสูตรอาหารให้ชมเหมือนเดิมนะฮะท่านผู้ชม ทานข้าวเย็นเองเนาะมา เรียกว่ามายั่ว FC แล้วนะครับ แต่วันนี้มาในรูปแบบไลฟ์สดนะครับ คะน้าหน่อยครับ ทานข้าวเย็นยังครับ ชอบลงเยอะได้นะครับสำหรับคะน้า พูดคุยทักทายได้นะครับ เชฟชาติไม่ค่อยได้ไลฟ์ทาง YouTube เลยนะครับ อาจจะเป็นครั้งที่2เองนะฮะสำหรับการไลฟ์สดนะครับ เข้ามาแล้วทักทายได้นะครับ ไข่ต้มหน่อยครับ ขาดไม่ได้เลยกระเทียมพริกสด นี่นะฮะ น้ำจิ้มนะฮะสูตรนี้ทำให้ชมแล้วนะครับสำหรับน้ำจิ้มนะครับทำให้ชมแล้วนะครับ มี FC ที่ใช้น้ำจิ้มสูตรนี้อยู่นะครับที่ทำขายอยู่นะครับ ลงผักชีหน่อยให้สวยงามเดี๋ยวจะโชว์หน้าตานะฮะ น้ำราดนะครับ นี่ท่านผู้ชมน้ำราดนะครับ จานไปเลย ฝากไปทำทานทำขายได้นะฮะสูตรนี้ฮะอร่อยจริงข้าวขาหมูโอวัลตินนะฮะ ได้ทำให้ชมเรียบร้อยนะครับสำหรับสูตรนะครับ อันนี้เชฟชาติทำขายอยู่นะฮะทำขายอยู่ที่ร้านก็มีนะฮะสำหรับข้าวขาหมูโอวัลติน เดี๋ยวนะฮะขอจัด ให้ดูสวยงามนิดนึง นี่นะครับ นี่นะฮะ 50 บาท เท่านั้นนะครับจานนี้นะครับ มายั่ว FC ช่วงค่ำนะครับสำหรับมื้อเย็นวันเสาร์นะครับวันนี้ไม่ได้ลงสูตรอาหารแบบให้ชมนะฮะสูตรเป็นแบบสูตรเป็นคลิปนะฮะแต่ลงคลิปสั้นให้ชมอยู่นะเป็นคลิป short นะฮะ ก็มาทักทายกัน ช่วงเย็นนะฮะสำหรับเย็นวันเสาร์ไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างสำหรับวันนี้นะครับเป็นวันหยุดแล้วก็พรุ่งนี้หยุดอีกหนึ่งวันนะครับเนาะก็ ฝากด้วยสำหรับข้าวขาหมูโอวัลตินวันนี้เชฟชาติมารีวิวให้ชมกันนะครับก็ฝากไปด้วยสำหรับการไลฟ์สดนี้มาแบบสั้นนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวเชฟชาติจะเดี๋ยวไปไลฟ์สดก่อน ทางเฟซบุ๊กนะครับเนาะก็วันนี้ก็ต้องฝากไว้เนี่ยครับสำหรับข้าวขาหมูโอวัลตินกลับไปชมสูตรได้หรือว่าต้องการสูตรอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาสอบถามได้ถ้าหาไม่เจอนะเดี๋ยวเชฟชาติจะนำลิงก์มาวางให้นำลิงก์นำสูตรมามอบให้ทีเลยครับวันนี้ต้องขอบคุณมากที่เข้ามารับชมนะครับเนาะวันนี้ต้อง ฝากไว้เท่านี้สำหรับไลฟ์สดสั้นๆสำหรับวันนี้นะฮะลาไปก่อนสวัสดีครับ ไปแล้วครับ ตรงไหนเนาะนี่ตรงนี้เนาะ